สองหางก็พอทีเนาะ
โอ้หางเดียวพอแล้วจะไปเบิ่งหางมันเนี่ย
เห็นว่า หางใหญ่เติบจ้ะ
ตาใส่ตุ่มนั่นนะ
นักเดี๋ยวเขาแต่มันมีแม่เป้งแม่หยังก็เอาไปขวายพอดีมันหยังเนี่ย
เห็นนะเออ
โอ้เนี่ย
กับหางทาง
โอ้หางใหญ่แต่ว่า เรื่องหางเห็ดใหม่แต่ว่า
เฮ็ดไม้ก็มีก็มีเก่ามันอยู่ใกล้น้ำ คนกับทางหมด
พี่น้อง หางมดแดงใหญ่อยู่
ดูดีดูดี
โอ้ปุ่นหางหนึ่ง
เนี่ยตำดังนะ
ปลายังอีกปลาบึกอีกแล้วเอ้ยปลาบึกก็บ่ใหญ่วะเนาะ ติดปลาบึกพี่น้องแต่ว่างบ่ใหญ่ ที่ได้ปล่อยครับปล่อยออกปล่อยขึ้นตัวหน่อย
ไปบ้านแหมาด้วยบัด นี่แหบ่ แหมีอยู่ผู้หน่อยบ้านบ่
<laughs> มึง มึงก็โยนไปใส่ด่างนั่นก็ไปติดด่างอย่างโยนใส่เพียป้าเพีย
ปลาเข็งนะเอาดังใส่ปลาเข็งนะ
นั่นน่ะมันก็เด่นมันไก่ด่างก็บ่ถือหรอ
ดังนี่ไง
เอามาไม่เยินมาเอาหมดแดง
ลากูถังเลยล่ะ
นี่นี่นี่อยู่พี่ เอาหมดแดงจะค้างมาใส่ต้มปลากันพี่น้อง เข้ากัน นี่แหละดีก็บักขาม กองลงเลย โอ้ยตอนนี้เออ
คนน่ะห้างหนึ่งอ่ะ
หล่นทางใดเก่าหล่น อู้ยไข่เต็มเลยว่ะเหยินกูนะ
เจ้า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 เอาคู่จับคู่ผมดูดูดู
อู้ไข่เต็มเลยโอ้พี่น้อง สันสันสันลงสันสันสันเอาสันเอา โอ้พี่น้องเต็มแขนเลยพี่น้องบ่ไหวแล้วพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เต็มเลยเต็ม โอ้ โอ้จังจังจัง แม่มึงน่ะ <laughs> ไข่ดิไข่เต็มอยู่ไหมเนาะ
ทางเดียวพอพี่
พอบ่เหรอ พออยู่พออยู่ผมอยู่
พอ
ทั้งเดียวพอ โอ้
อู้มีใครแล้วเนี่ย
หวยไข่เลยเนาะไข่เต็มก็ต้องเป็นแม่เปียงนี่นะ มันจะหั่งเหรอ
ไปห้างอยู่นี่
โอ้ โอ้หายคักเด้อพี่น้องมดแดงนี่ คุ้มกัดหอดโทรศัพท์คุ้มกัดหอด เต็มเสียผาเลยพี่น้องเอ้ย
ไหลห้างอยู่นี่
โอ้โห ยางยางอย่ามาอย่ามาหมดตายหายคัก หังเดียวพอ ถือยักตัวไปต้น เอ้ย มันบ่มีขนหมาน ปลาเรียนตำหมดคนไหมบ่ถือกเลยพี่น้อง คนมันบ่หมานเอง โอ้โห เต็มโตเลย
ได้มีมีใครบ่
เป็นไข่เลยเอาห้างเดียวนึง
โอ้ยเพื่อสิพากันไปหากินเจ้า มันนี่ก็บ่เป็นปี
หลายห้างทำเนาะเย็น
โอ้ยไรเอากระตาไม่เอาคนละ
ต้นจิกก้อย
เนาะ
ไข่มดแดง ได้พอได้ก้อยอยู่ หลายห้าง
ก็ถ้านี่ หมดยัง หมดยังกับปะมันสู
นี่สามตัว
อืม นอนบ่แต่เรามา
นี่เยี่ยมดอกตัวใหญ่อยู่
บ่หือดอกนอนบ่นั่นนอนอูเล่นนะ ตาเสิร์ฟลงไปหลังเนี่ย
ใส่ตาเบิ่งดูเซลคักกว่านั่นติ <laughs> นั่นติตา
อืมนั่นแหละตา
โอ้
มันต้องเอาอันด่างอันนั้นมากาง ตัว ด่างน้อยนะ
อืมบ่ต้องเอาแหมาลงจักฟาด มันสิพอต้ม
เนี่ยท่านท่านบ่เนี่ย
ไม่ยังอยู่ว่าท่านนั่นท่าน